อย่างหนึ่ง คือแต่ก่อนนั้นท่านเห็นภิกษุทั้งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วพระมหาเถระโมคคัลลานะสารีบุตรทั้งหลาย ปรินิพพานไปแล้ว ท่านเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายเป็นผู้ว่ายากสอนยากไม่ใคร่ต่อการศึกษา ประพฤติปฏิบัติธรรมวินัยมากๆท่านก็หนีไปอยู่ในป่าเหตุที่ให้ท่านออกไปอยู่ในป่าคนเดียวท่านเบื่อหน่าย หมู่พระสงฆ์ที่ไม่ประพฤติปฏิบัติในศีลในธรรม ท่านก็ไปอยู่ในป่าในดงแล้วท่านก็พูดอยู่บ่อยๆเล่าเรื่องนี้อยู่บ่อยๆลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ว่างๆท่านก็เล่าให้ฟังแต่เวลาท่านจะตายท่านก็พูดอีก ถ้ามีมีมีตามอรรถกถาว่ามีเทวดามาถามความจริงอาจจะเป็นความเคยชินเพราะความเป็นห่วงแห่งพระศาสนาท่านก็เลยพูด สอนลูกศิษย์ลูกหา ท่านบอกว่าภิกษุทั้งหลายแต่กาลก่อนนู้นเป็นผู้สันโดษด้วยปัจจัยตามมีตามได้ นุ่งห่มผ้าตามมีตามได้เป็นปริมณฑลเพียงป้องกันความร้อนความหนาวสัมผัสลิ้นยุงเหลือบไหล ปกปิดอวัยวะส่วนที่น่าละอายเท่านั้น จะขบฉันอาหารปานี่ก็ตามเศร้ามองก็ตามน้อยก็ตามมากก็ตามก็เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้น ไม่ติดไม่พัวพันไม่หมกมุ่นสยบในรสชาติแม้จะถูกความป่วยไข้ครอบงำก็ไม่ขวนขวาย หาปัจจัยเภสัชบริขารเพื่อชีวิตเหมือนขวนขวายหาความสิ้นอาสวะไอ้นี่น่าคิดเอามากๆเลยตรงเนี้ย ถ้าว่าแม้จะถูกความเจ็บไข้ได้ป่วย ครอบงำ หายุกหายาตามมีตามเกิดไม่ดิ้นรนกระวนกระวายไปเข้าห้อง ที่ไหนให้มันดีๆลงพยาบอกพยาบาล ชีวิตานังปริคาเรเพสเสอัฏปัจเจเย นะพานหังอุสุกาอาสุงยะธาเตอาสวัคขเยนี่ว่าอย่างนี้ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ขวนขวายหายาอันเป็นปัจจัยแก่ชีวิตวุ่นวายมากนัก เหมือนการขวนขวายเพื่อสิ้นไปแห่งกิเลส ลองไปเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบหกข้อที่สามร้อยเก้าสิบสี่หน้าสามร้อยเก้าสิบสี่หน้ากับข้อตรงกัน เล่าให้ฟังว่าพระอรหันต์แต่ปางก่อนพระ เสขะผู้ศึกษาผู้อบรมจิตอยู่แต่สมัยก่อนนั้น แม้จะเจ็บไข้ได้ป่วยก็หายกหายาตามมีตามเกิดไม่วุ่นวายก็ดิ้นรนขวนขวาย มากนักเท่ากับการขวนขวายเพื่อการสิ้นไปแห่งกิเลส จะตายเดี๋ยวนี้ก็จะดูมันอยู่เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็อยากจะปรารภกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนกัน เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเป็นเวลานาทีทองเวลาจะได้ดูความกระสับกระส่ายของร่างกายและจิตใจเป็นอย่างไร ถ้าท่านมีสมาธิมีสติสัมปชัญญะเพียงพอก็ไม่ต้องเรียกร้องให้ใครมาวุ่นวายมาช่วยมาเหลือให้อยู่คนเดียวจ้องดูเวลานี้เป็นเวลาสุดท้าย เรียกว่าตายแสบแสบได้อย่างมีศิลปะ ตามแบบของลูกศิษย์พระพุทธเจ้าผู้ฝึกฝนมาดีแล้ว ที่เวลาได้อาตมาเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ไม่อยากจะสนใจใครลูกศิษย์ลูกหาเขาก็รู้เรื่อง ที่เขาหาน้ำหายามาให้ที่เราบอกเขาก็นี้ไม่ต้องมารบกวน จะนั่งตายจะนอนตายยังไงก็ตามจะดูมันดูความหมดไปสิ้นไปดูความกระสับกระส่ายของกายและความวุ่นวายของจิตมันเป็นอย่างไร ดูมันดีดูอาการหมดไปสิ้นไปเหมือนดูตะเกียงหมดน้ำมันดับไป เหมือนดูใจคนอื่นเขาตายในขณะที่เราไปดูเฝ้าดูใจคนอื่นให้ดูตนเองตายเหมือนดูคนอื่นถ้าอย่างนี้ มันยิ่งกว่าการขวนขวายหายานี่แหละ พระพุทธเจ้าว่าผู้ที่เจริญอานาปานสติถ้าหากไม่ได้เป็นพระอรหันต์ในเวลานี้ก็อาจจะได้เป็นพระอรหันต์ก่อนที่จะสิ้นใจชีวิตสมะสีสีดับทั้งกิเลสดับทั้งตัณหาในเวลาจะตายกระเสือกกระสนกระวนกระวายร้อง ครวญคราง อยู่ในป่าในดงก็ตามเวลาจะตายดิ้นหาโรงพยาบาลนึกถึงอาจารย์พุทธทาส หลวงปู่พุทธทาสท่านมรณภาพไปแล้วนั่นเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็ไม่อยากไปอยากจะฟังเสียงนกเสียงกาดูสังขารมันล้มหายตายไปในกลางป่าสวนโมกแต่ลูกศิษย์ลูกหาก็เป็นห่วง เป็นห่วงจนเกินไปจนจะทะเลาะกันนั่นแหละ ทีนี้พอถึงเวลาท่านตายท่านก็มอบพินัยกรรมเอาไว้ พินัยกรรมของท่านไม่ใช่เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเงินโกดเหมือนพระอรหันต์ที่ไหน มอบสั่งไว้อย่างดีตายแล้วให้ทำง่ายๆอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นท่านสั่งเอาไว้ดังที่ท่านทั้งหลายได้ยิน กระดูกก็แบ่งออกมาเป็นสามส่วน เอาไปไหน นู่นเอาไปโปรยบนยอดเขาสูงเอาไปไว้เขาสูงเขาศกมองไปใครอยู่ที่ไหนมองเห็นหมดในทะเลก็เห็นบนบกก็เห็น แถบอ่าวรอบๆอ่าวบ้านดอน ส่วนที่สองโปรยลงต้นน้ำตาปี ส่วนที่สามเอาไปโปรยลงทะเลช่องอ่างทอง ในมหาสมุทรแถบเกาะสมุย คนทั้งหลายไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมจึงเป็นอย่างนั้น นั่นแหละคือปริศนาธรรม ท่านทั้งหลายอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ อาตมาจะขอบอกว่า นั่นคือท่านสอนธรรมะสอนจนถึงวันตายแม้กระดูกก็ยังเป็นครูบาอาจารย์สอน ถ้าท่านมองให้ลึกท่านจะเห็นอย่างนั้น เราจะต้องรอคอยอีกเป็นเวลาเป็นร้อยเป็นพันปีถ้าหากจะมีพระมหาเถระเช่นนี้ ไม่บุญไหว ไม่ต้องให้ลูกศิษย์ลูกหาแย่งกระดูกกระเดี่ยวเป็นแก้วเป็นผลึกเป็น มรกตเป็นอะไรต่างๆไม่รู้เอามาจากไหนพระอรหันต์สมัยโบราณวังคีสพามเรียนมนต์สวะศีสะมนไปหาเคาะกะโหลกคนผู้หญิงผู้ชายตายแต่มาลาชาติไหนไปตกนรกขึ้นตะวันท่านรู้หมด วันหนึ่งเดินทางไปพบพระพุทธเจ้า ชาวบ้านทั้งหลาย ก็เห็นพราหมณ์ผู้นี้มีวิชาดีขึ้นขนาดนี้ ก็มีคนหนึ่งพูดออกมาว่าโอ้ยแค่นี้ไม่ได้เสี้ยวพระพุทธเจ้าดอกก็เกิดอาการท้าทาย ก็เลยไปประลองวิชาความรู้กัน พระพุทธเจ้าก็เอาหัวกะโหลกให้เคาะอยู่สามหัว หัวผู้หญิงหัวผู้ชายตายแต่เมื่อไรไปขึ้นสวรรค์ไปตกนรกแกรู้หมด สุดท้ายก็เอาหัวพระอรหันต์ หัวกะโหลกพระอรหันต์ก็คือหัวกะโหลกคนธรรมดาเนี่ย ไม่ได้เป็นแก้วใสมงมงเป็นธาตุอะไรหรอกพวกเราไม่รู้เอามาจากไหนกลัวจะเป็นหัวจะเป็นกระดูกพระอรหมุนซะมากกว่าไม่ใช่พระอรหันต์นั่นแหละ แต่ก็แค่เคาะอยู่อย่างนั้นเคาะจนทั้งวันมันก็ไม่รู้เรื่อง หัวกะโหลกธรรมดาเนี่ยไม่ได้เป็นแก้วเป็นเกลืออะไร เดี๋ยวก็ถามพระพุทธเจ้าว่าหัวอะไรเราไม่รู้แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าเรารู้ บอกให้ได้ไหมรู้ได้ด้วยอะไรรู้ได้ด้วยมนต์บอกได้ไหมได้แต่ท่านต้องมาบวชเรียนมนต์คนนี้ก็ตกลงบวชเรียนมนต์พระพุทธเจ้าก็ให้ท่องอัตถิมัสมิงกาเจ อุทังอาทัตตลา ท่านให้สอนให้เรียนเรื่องอาการสามสิบสามสิบสอง อัตถิมัสมิงกาเยกายของเรานี่แหละอุทังเกสามัตกาอะโท อุทังปาทะระตลาอะโทเกสามัตกาขออภัยลิ้นมันพัน เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องล่างแต่ปลายผม ลงไปมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆไล่ไปตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่า เรียนไปเรียนมาพิจารณาไปจิตใจก็บรรลุ หลุดพ้นนั่นคือความอิ่มเต็มของบารมีก็ เป็นพระอรหันต์ขึ้นมาก็รู้ว่าโอ้ หัวกะโหลกนี่มันก็คือหัวกะโหลกคนไม่เป็นผู้หญิงคนไม่เป็นผู้ชายคนไม่ไปคนไม่มาพระอรหันต์ไม่มีเพศหญิงไม่มีเพศชายหมด อย่างนี้ เดี๋ยวนี้พวกเราตายปั๊บโฆษณากันกระดูกเป็นแก้วเป็นอะไรไปหมดแล้ว แต่พระอรหันต์สมัยโบราณกลับไม่เป็นอะไรเลยเป็นหัวกะโหลกคนธรรมดาจนให้เขาไปเคาะเล่นอยู่นั่นนะ เอาเลยไป เลยจะดอกเลิกดอกลาไปเองแล้วขออภัยทีนี้ก็กลับคืนมาสู่ ความเจ็บไข้ได้ป่วยพระอริยเจ้าสมัยโบราณพูดแม้แต่ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่เจ็บไข้ได้ป่วยก็หายกหายากินตามอัตภาพ ไม่ได้ขวนขวายมากกว่าการขวนขวายให้สิ้นไปซึ่งกิเลสจึงบอกว่าชีวิตานังปริคาเลเพชเชอัตปัจเจเย นะพานหังอุสกาอาสุงยะธาเตอาสวัคคาเย ยามเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ขวนขวายหายาพุ่นวายอันเป็นปัจจัยแก่ชีวิตมากมายิ่งกว่าการขวนขวายเพื่อความสิ้นไปแห่งกิเลส อาตมาประทับใจ พระเดชพระคุณหลวงปู่พุทธาท่านตายไปแล้วตายไปท่านก็ยังสอนธรรมะให้เอากระดูกของท่านไปทิ้งบนยอดเขาศกสูงๆส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็โปรยแม่น้ำต้นน้ำตาปีส่วนหนึ่งก็เอาไปลงที่ ช่องอ่างทอง นั่นเป็นปริศนาสอนธรรมพระพุทธเจ้าได้สอนไว้ในอวิชชาสูตรทัศกนิบาตอังคุตตนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ข้อที่หกสิบเอ็ดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ท่านไปเปิดดูก็ได้พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องภูเขาเล่าเรื่องแม่น้ำเล่าเรื่องทะเลเหมือนอาจารย์พุทธทาสท่านจงใจจะให้เข้าใจอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายฝนเมล็ดใหญ่หาใหญ่ตกลงมาบนยอดเขาท่านว่าอย่างนี้เมื่อตกมากๆบนยอดเขาที่อื่นไม่ต้องตกก็ได้เพียงแต่ตกยอดเขาแต่ตกไม่หยุด มันก็จะทำให้ศอกเล็กศอกน้อยบนภูเขาเต็มเมื่อศอกเล็กศอกน้อยเต็มแล้วก็จะทำให้เหวเล็กเหวน้อยท่านว่าอย่างนี้ปัปพตะกันทละปัทระสาขาปริปุเรนตีทำให้ศอกเล็กศอกน้อยสาขามันเต็มเมื่อศอกเล็กศอกน้อยสาขามันเต็มแล้ว กุสุเพปริปุเรนติก็จะทำให้โศกให้เหวทั้งหลายมันเต็มเมื่อเหวน้อยเต็มก็จะทำมหาโสภะปริปุเรนติทำให้ เหวใหญ่ๆ มหาเหวมหาโสโสภะ ปริปุเรนติโสภะโสภะนั่นแปลว่าเหว ก็ให้มันเต็ม จากมหาโสภะจากเหวใหญ่เต็มแล้วก็กุณทิโยปริปุเรนติกุณทิโยก็คือต้นน้ำเล็กๆจากต้นน้ำเล็กๆก็สู่แม่น้ำสายใหญ่เลยทีนี้จากกุณทิโยปริปุรามหานาทิโยปริปุเรนติ เต็มฝนตกบนยอดเขาสกสูงๆที่ชาท่าชนะนั่นน่ะสูงๆตกไม่หยุดไม่หย่อนมันก็จะไหลมาสู่กุณทีตาปีปริปุเรนติมาสู่ต้นน้ำตาปี เมื่อต้นน้ำตาปีเต็มฝนตกไม่หยุดก็จะไหลลงสู่มหาตาปีมหานาทีโยปริปุเรนติสู่แม่น้ำตาปีใหญ่ ตาปีใหญ่เต็มไปไหนเห็นลงมหาสมุทรลงทะเล มหานาทีโยปริปุรามหาสมุทรทังสาครังปริปุเรนติก็ไหลลงสู่มหาสมุทรสู่ทะเลอ่าวบ้านดอนสู่ช่องอ่างทองให้มันเต็ม เอวเมตสะมหาสมุททัสสะสาครัสสะอาหาโรโหติภิกษุทั้งหลายมหาสมุทรสาครย่อมเต็มด้วยการอาศัยอาหารของมันเช่นนี้หลังจากนั้นท่านบอกว่าความชั่วอวิชชามันก็มีอาหาร อวิชชามันมีนิวรณ์ห้าเป็นอาหารนิวรณ์ห้ามันมีทุจริตสามเป็นอาหารทุจริตสามกับมีการไม่สำรวมอินทรีย์เป็นอาหารการไม่สำรวมอินทรีย์ก็เพราะไม่มีสติสัมปชัญญะเป็นอาหาร การไม่มีสติสัมปชัญญะเพราะไม่กระทำไว้ในใจให้แยบคายเป็นอาหาร การไม่กระทำให้แยบคายไว้ในใจเป็นอาหารเพราะไม่มีศรัทธาการไม่มีศรัทธาเพราะไม่ได้ฟังธรรมการไม่ได้ฟังธรรมเพราะไม่คบเสพสัตบุรุษไม่คบเสพครูบาอาจารย์ มันก็เป็นอาหารส่งต่อกันก็เต็มอีกเหมือนกันนี่คือความชั่วส่วนความดีทั้งหลายก็เหมือนกัน การคบเสพสัตบุรุษก็ย่อมมีโอกาสได้ฟังธรรมเมื่อการได้ฟังธรรมแล้วก็จะเกิดศรัทธาบริบูรณ์เมื่อศรัทธาบริบูรณ์ก็จะเกิดอาการคิดพินิจพิจารณาโยนิโสมนสิการไว้ในใจให้บริบูรณ์ เมื่อการกระทำไว้ในใจบริบูรณ์ก็จะเกิดสติสัมปชัญญะบริบูรณ์เมื่อกับสติสัมปชัญญะบริบูรณ์สำรวมอินทรีย์ก็บริบูรณ์ เมื่อสำรวมอินทรีย์บริบูรณ์สุจริตสามก็บริบูรณ์เมื่อสุจริตสามกายวาจาใจสุจริตแล้วสติปัฏฐานสี่ก็บริบูรณ์สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วโพชังคาปริปุเรนติ ก็ทำโพชฌงค์องค์แห่งการตรัสรู้บริบูรณ์เมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์แล้วก็วิชาวิมุตติปริปุเรนติวิชาและวิมุตติก็บริบูรณ์ หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าเอวะเมตัสสะมหาสมุททัสสะสาครัสสะอาหารโรโหติ ท่านสอนธรรมะไหม จากยอดเขาสู่ต้นน้ำสู่แม่น้ำสู่มหาสมุทรมันเริ่มจากของน้อยของน้อยไปสู่ของมากของมากมากมาจากของน้อยอบรมไปเรื่อยๆก็ทำคุณงามความดีเมื่อเราทั้งหลายมาวันนี้แหละมาทำบุญได้ฟังธรรมได้จำศีลได้เจริญสมาธิภาวนาถ้าหากจะจำศีลต่อไปหลายวันหลายคืนหลายเดือนหลายปีหลายชาติหลายกัปเข้าหมดเต็มเองเหมือนกัน เอาเลยไปที่นี่เลยไปอันนี้เล่าปริศนาของท่านหลวงปู่พุทธทาสท่านสอนไว้จนวันตายก็ยังสอน คืนมาสู่พระมหาเถระปาราสาริยะท่านก็เล่าไว้ว่าพระ สมัยก่อนนู้นไม่เหมือนสมัยนี้เป็นผู้สันโดษยินดีตามมีตามได้การนุ่งห่มการกินอาหารการอะไรก็แล้วแต่ เมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วยท่านไม่ขวนขวายปัจจัยเภสัชบริขารเพื่อชีวิตเหมือนการขวนขวายหาความสิ้นอาสวะ เจ็บไข้ได้ป่วยหายายังไม่เท่าการแสวงหาความสิ้นไปแห่งกิเลสอุบายวิธีใดที่จะเข้าในจิตในใจจะชนะกิเลสได้ท่านเหล่านั้นขวนขวายพอกพูนแต่วิเวกมุ่งแต่ความสงบนั่น ท่านว่าอย่างนั้นนะอาลัญเยลุขมูเลสุกันทลาสุขุหาสุจะวิเวกมนโพหันตาวิหิงสุงตปรายนาว่าอย่างนี้ คือท่านเหล่านั้นมุ่งแต่วิเวกพอกพูนแต่วิเวกอยู่ในป่าอยู่ในโคนไม้อยู่ในซอกเขาอยู่ในถ้ำเท่านั้น ภิกษุทั้งหลายแต่ปางก่อนเป็นผู้อ่อนน้อมมีศรัทธาตั้งมั่นเลี้ยงง่ายอ่อนโยนมีน้ำใจไม่กระด้างไม่ถูกกิเลสรั่วรด ปากไม่รายเปลี่ยนแปลงตามความคิดอันเป็นประโยชน์แก่ตนและคนอื่นอันนี้ก็น่าคิด เปลี่ยนแปลงตามความคิดอันเป็นประโยชน์ของตนและคนอื่นเดี๋ยวนี้พระนี่มีทิฏฐิมาก ถ้าไม่ได้ดังใจแล้วไม่ยอมรับฟังความ คิดความเห็นของใครของตนเองจะถูกอยู่เรื่อยให้แต่คนอื่นรับของตนเองแต่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าพระในสมัยโบราณไม่แข็งกระด้าง อัฏฐจินตาวาสานุคา เปลี่ยนแปลงตามความคิดอันเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นอันนี้ก็น่าคิดเองเหมือนกันไม่เป็นคนกระด้าง หลังจากนั้นภิกษุแต่ปางก่อนมีข้อวัดปฏิบัติก้าวไปข้างหน้าถอยกลับบริโภคปัจจัยการส่องเสพเยื่องซ้ายย้ายขวางดงาม มีอากัปกิริยาละมุนละไมก่อให้เกิดความเลื่อมใสเหมือนสายธารน้ำมันเหลวน้ำมันไหลไม่ขาดสาย เทน้ำมันเหลวๆออกจากภาชนะจะไหลหน่วยบ่มันจอกจอกจอกฟองจากๆไม่เหมือนเทน้ำธรรมดาท่านเข้าใจเปรียบ ท่านบอกว่ามีอิริยาบถละมุนละไมสินิทาเตระธาราวะอาโหสิอิริยาปโท อิริยาบถละมุนละไมก็ให้เกิดความเลื่อมใสเหมือนน้ำมันเหลวไหลออกจากปากภาชนะไม่ขาดสายฉะนั้น ลองหลับตาคิดดูว่าเทน้ำธรรมดาจากภาชนะมันมีขาดเป็นตอนๆมีกระเด็นกระเซ็นกระสาย ภาคอีสานว่าฟงตะกาก แต่ถ้าเทน้ำมันเหลวน้ำมันพืชน้ำมันอะไรจะไหลย้อยออกมาไม่ขาดสายอันนั้นอิริยาบถละมุนละไมก่อให้เกิดศรัทธาเลื่อมใส วันนี้ท่านเหล่านั้นสิ้นอาสวะทั้งปวงแล้วเจริญฌานเป็นอันมากประกอบด้วยฌานใหญ่เป็นพระเถระผู้มั่นคงพากันนิพพานไปเสียหมดแล้ว วันนี้ท่านผู้เช่นนั้นเหลืออยู่น้อยเต็มทีเพราะความสิ้นไปแห่งกุศลธรรมและปัญญาคำสั่งสอนของพระชินเจ้าอันประกอบด้วยอาการอันประเสริฐทุกอย่างจะเสื่อมสูญไปในเวลาที่ทำอันลามกกิเลสทั้งหลายเป็นไปอยู่ เดี๋ยวนี้ทำอันลามกกิเลสทั้งหลายมันรุนแรงมีอำนาจ ไม่เหมือนสมัยโบราณแล้วรูปรุนแรงเสียงรุนแรงกลิ่นรุนแรง การขับร้องการฟ้อนรำก็เปลือยอารมณ์รูปร่างการแต่งเนื้อแต่งตัวใหม่เหมือนโบราณแล้วสาเบิบสาบาบสิ่งที่ควรห่อก็เปิดสิ่งที่ ควรเปิดก็ลับๆหล่อๆสารพัดอย่างมันก็มารุนแรง ท่านจึงบอกว่าทำอันลามกกิเลสทั้งหลายได้เป็นไปอยู่ภิกษุเราได้ปรารถนาความเพียรเพื่อความสงัด ภิกษุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้มีพระสัทธรรมที่เหลือเป็นข้อปฏิบัติ ว่า ภิกษุใดประพฤติปฏิบัติข้อวัดปฏิบัตินั่นแหละคือความเหลือไว้ของพระสัทธรรม กิเลสเหล่านั้นจะเจริญงอกงามขึ้นย่อมครอบงำคนเป็นอันมากไว้ในอำนาจดังจะเล่นกับพวกคนพาลเหมือนพวกปีศาจเข้าสิงทำให้คนตั้งหลายเป็นบ้าเพ้อคลั่ง หมายว่าเดี๋ยวนี้ถูกปีศาจแห่งวัตถุนิยมอำนาจนี้ครอบงำจิตใจจนเพ้อจนคลั่งเห็น ผิดเป็นชอบเห็นกงจักเป็นดอกบัวเห็นหางเป็นหัวเห็นชั่วเป็นดีนรชนเหล่านั้นถูกกิเลสครอบงำเที่ยวไปไปมามาตามส่วนแห่งอารมณ์นั้นๆในกิเลสวัตถุทั้งหลาย ดุจในการโฆษณาที่มีสงครามฉะนั้น แม่ท่านช่างสรรหาคำพูด ในขณะที่ท่านจะตายท่านยังพูดอย่างนี้บอกว่าถูกกิเลสครอบงำทุกอย่าง แต่อรรถกถาอาจารย์ครูบาอาจารย์ไม่ไม่ไม่รู้ว่าแปลถูกหรือผิด ดุจในการโฆษณาที่มีสงครามสยังคาเหวะโคสิเต อาตมาอยากจะแปลใหม่ ว่าทุกวันนี้กิเลสมันช่างสรรสร้างทุกอย่างคำพูดคำจาคำโฆษณายั่วยวน อยู่ในยุคโฆษณาสงครามจิตวิทยาสงครามแห่งข่าวสารข้อมูลสงครามโฆษณา น่าจะแปลว่าเดี๋ยวนี้ กิเลสทั้งหลายครอบงำจิตใจคนทั้งหลายตกอยู่ในภาวะสงครามแห่งการโฆษณาชวนเชื่อ น่าจะแปลว่าอย่างนี้ แต่ท่านบอกว่าดุจในการโฆษณาที่มีสงคราม อาตมาอยากจะแปลว่าเดี๋ยวนี้กำลังตกอยู่ในภาวะถูกครอบงำ อำนาจกิเลสตัณหาอยู่ใน การ โฆษณาชวนเชื่ออยู่ในสงครามจิตวิทยาแห่งการโฆษณาชวนเชื่อ เพราะว่าใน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 ภาษาบาลีท่านบอกว่า กิเลเสหาภิภูตาเตเตนะเตนะวิทาวิตานะลากิเลสวัตถุสุสยังคาเหวะโคสิเต ถัดจากนั้นก็มีอีกคำหนึ่งต่อกันไปว่าปริจจชิตวา สัทธัมมังอัญญมันเยหิพันทะเล ปริจจชิตวาสลัดทิ้งเสียปริจจชิตวาสัทธัมมังทิ้งพระสัทธรรมเสีย อีตรงที่ว่าสยังคาเหวะโคสิเตนาลากิเลสวัตถุสุมันก็บอกชัดเจนอยู่แล้วกิเลเสหาภิภูตาเต หมายว่าถูกครอบงำด้วยกิเลส อันเป็นวัตถุที่ตั้งแห่งความพอใจอารมณ์ทั้งหลาย มาถึงสยังคาเหวะโคสิเต ท่านบอกว่าทำ ดูในการโฆษณาที่มีสงครามฉะนั้นอาตมาอยากจะแปลใหม่ว่าตกอยู่ในภาวะครอบงำของกิเลสตัณหาสงครามจิตวิทยาโฆษณาชวนเชื่ออยู่ตลอดกาล เดี๋ยวนี้ของดีเป็นของชั่วก็ได้ของชั่วเป็นของดีก็ได้ขอให้โฆษณาดีๆเรียกว่าระบบ advertising system นี่มีบทบาทมากระบบโฆษณา อาตมาก็ไปแสดงธรรมในเมืองไปเห็นป้ายตัวใหญ่ๆเขียนว่าเป็ดอบน้ำผึ้ง <laughs> ร้านอาหารเป็ดอบน้ำผึ้งดูโฆษณาคนเข้าไปกินกันเต็มนั่งผ่านส่องเข้าไปเต็มโอ้มันไปเพราะค่าโฆษณาเป็ดอบน้ำผึ้ง ถ้าคนดีๆพิจารณาดูเป็ดอบน้ำผึ้งมันจะเป็นตะกินบ่เป็ดกับข้าวเกือบตายแล้วบัดนี้น้ำผึ้งกับหวานเอามาจะปานกล้วยสุกจำปลาแดกมันจะเป็นตะกินจะเป็นตะหากสั่งมันพ่อปัวเบิ่ละตัวในเป็ดอบน้ำผึ้งเขาโฆษณาตัวใหญ่พากันไป เขาโฆษณาขายงัวสมัยก่อน ไปไหนเห็นแต่ป้ายตัวใหญ่ๆบ้องงานเตบเสบหูงานตาบสาบบักเก่าล้านบักแปดแสนซื้อกันตัวละเป็นล้าน อาตมาได้พูดกับฝรั่งนั่งรถไปด้วยกันอาตมาว่ามันพอที่จะไปหาหมอได้แล้ว <laughs> ทำไมงัวตัวละล้านก็พากันซื้อมันพอไปหาหมอได้แล้วบอกง่ายๆภาษาอีสานมันพ่อปัวเลยตัวเสือง่วนตัวละล้าน เห็นไหมเลยเดี๋ยวนี้มันลงเขาโฆษณาให้ซื้อของเขาตายแงกทีนี้ขายไม่ออกซื้อก็ไม่ได้ขายก็ไม่ออกไม่มีใครมาซื้อ บักหูย่านตับสาบบ้องย่านเต็บเสบบักเก่าล้านแปดแสนเพิ่นเขาโฆษณาตัวให้ซื้อนี่แหละ ที่พระปาลาสิริยะท่านว่าสยังคาเหวะโคสิเต ตกอยู่ในอำนาจ แห่งการโฆษณาชวนเชื่อสงครามแห่งจิตวิทยาแต่ท่านแปลนั้นมันฟังเข้าใจยากดุจในการโฆษณาที่มีสงครามเอาอย่างไรก็แล้วกันฝากไว้แก่ท่านผู้รู้ ทีนี้ท่านก็เล่าต่อไปพากันละทิ้งพระสัทธรรมศีลธรรมการทะเลาะกันและกันยึดถือตามความเห็นของตนอันนี้ก็แตกกันเป็นก๊กเป็นเหล่าแล้ว สำคัญว่าสิ่งนี้เท่านั้นประเสริฐนรชนทั้งหลายละทิ้งทรัพย์สมบัติบุตรภรรยาออกบวชแล้วพากันทำกรรมอันไม่ควรทำแม้เพราะเหตุแห่งอาหารเพียงทัพพีเดียวนี่ทิ้งลูกทิ้งเมียแล้วนะมาบวชบวชแล้วไม่ได้อะไรก็ไปหาเงินหาทองงาพองาตามาบวชอยู่กับอาตมาเข้าใจว่ามันจะได้ตรงนี้คนคงจะหลั่งไหลมาทานเห็นว่าไม่เข้าท่าลักหนีกลางคืนก็มีอย่างนั้นแหละ มันก็ถูกแล้วที่ท่านทำนายไว้ <laughs> ทิ้งบุตรภรรยาออกบวชพากันทำกรรมที่ไม่ควรทำเพราะเหตุแห่ง อาหาร เพียงแต่พักทัพพีเดียวท่านว่าอย่างนี้ มันก็เลยไปกันใหญ่เลยมันไม่เหมือนสมัยพุทธเจ้านู่น หลังจากนั้นก็บอกว่า ภิกษุทั้งหลายฉันภัตตาหารเต็มอิ่มแล้วถึงเวลานอนก่อนนอนง่ายตื่นแล้วก็กล่าวแต่ถ้อยคำที่พระศาสดาทรงติเตียน ตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้พูดกันไม่ได้คุยกันเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องปรารภความเพียรจะทำอย่างไรขจัดขัดเกลากิเลสยังไง มีแต่บอกว่าได้ตัวใดนอคือจะมีตัวนั้นตัวนี้เด้เนี่ยไปหาเลขหาหวยอย่างนี้แหละ ภิกษุผู้มีจิตไม่สงบในภายในพากันเรียนทำแต่ศิลปะที่ไม่ควรทำเห็นไหมล่ะ ศิลปะที่ไม่ควรทำนะทีนี้ไม่ได้ทำอะไร ทำแต่ศิลปะที่ไม่ควรทำที่จะได้เงินได้ทองพูดง่ายๆ สัพพกาลุ สิปปานิจิตตังกตวานะสิกขเรนี่ท่านแปลว่าอย่างนี้ เรียนแต่ศิลปะที่ไม่ควรทำมีการประดับตกแต่งอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้มีงานมีการดีไม่ดีพระเลยเป็นผู้รับประมูลแต่งตรงโน้นแต่งตรงนี้จัดแจงพิธีประดับประดาเอาเงินมา อย่างนั้นแหละ นอกจากนั้นจะเรียนทางธรรมะก็ไม่อยากพากันเรียนถ้าเรียนทางโลกก็ไปเฮละโลกันเรียนเนี่ย เพราะไม่หวังประโยชน์ในทางบำเพ็ญสมณธรรมภิกษุทั้งหลายผู้มุ่งแต่สิ่งของดีๆให้มากจึงนำ เอาดินเหนียวบ้างเอาน้ำมันบ้างจุนเจิมบ้าง น้ำบ้างที่นั่งบ้างอาหารบ้างไม้สีฟันบ้างผลมะเขือบ้างดอกไม้บ้างของเคี้ยวบิณฑบาตบ้างผลมะขามป้อมบ้างไปให้แก่คฤหัสถ์ทั้งหลาย เรียกว่าวิธีการหาเงิน เสกเสกเป่าเป่าของแปลกๆทำรูปสัตว์ประหลาดเล็กๆน้อยๆแจกจ่ายยายปันท้ายไปทำไซทำรอบทำอะไรหลังจากนั้นก็ทำจุนทำเจิมไอ้เจิมเจิมเจิมสมัยก่อนไม่เคยมีเดี๋ยวนี้เกลอกันหมด อันนี้ท่านก็ทำนายไว้ปาราสิริยะ เพื่อ โภคทรัพย์ หลังจากนั้นภิกษุทั้งหลายจะพากันประกอบเภสัชเหมือนหมอยารักษาโรคทำกิจน้อยใหญ่เหมือนคฤหัสถ์ อันนี้ก็น่าคิดอีก ท่านบอกว่าจะทำเหมือนกับชาวบ้านประกอบยารักษาโรคเภสัชเสสุยถาเวชากิจจากิจเจยถาขิหิคณิกาวิภูสายังอิสเลคติยายถา ภิกษุทั้งหลายจะพากันประกอบเภสัชเหมือนหมอรักษาโรคทำกิจน้อยใหญ่อย่างคฤหัสถ์ตกแต่งร่างกายเหมือนหญิงแพทย์สยาคณิกากะลีทั้งหลายประพฤติตนเหมือนกับกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่บริโภคอามิสโดยอุบายเป็นอันมาก วางมาดเป็น เหมือนกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ไปในห่อแห่หน้าล้อมหลัง เต็มไปถ้าอย่างนั้นเขาพอใจ นี่ไม่ใช่อาตมาพูดนะปาลาสริยะเถระพูดอย่ามาโกรธมาเคืองกันเลย และท่านบอกว่ายังหนักเข้าไปกว่านั้นเองจะเป็นหมอยาอย่างนี้พระสงฆ์องค์เจ้าเป็นหมอยาบางแห่งโฆษณาเลยไปวัดไม่เหมือนกับวัดเหมือนกับโรงพยาบาล หลังจากนั้นก็หาเงินหาทองกิจเจกิจจากิจจากิจเจยถาขิหิ กิจจากิจเจยถาขิหิไอ้ขิหิขิหินี่อย่าไปคิดว่าอย่างอื่นนะภาษาบาลีเนี่ยนะขิหิภาษาบาลีว่าคฤหัสถ์ยถาขิหิเหมือนคฤหัสถ์เหมือนชาวบ้านยถานั่นจักสั้นคือเทบ้านเนี่ย กิจจากิจเจยถาขิหิจะทำกิจการงานน้อยใหญ่เหมือนฆราวาสเพื่อจะหวังผลได้นั้นอย่างนั้นก็ตกแต่งร่างกายเหมือนหญิงแพทย์สยา เดี๋ยวนี้ทาปากไงพระบางทีทาแป้งบางทีทาแก้มแดงๆใส่ผ้าอาภรณ์จีวรเหลื่อมเมาเมาเป้ยนั่นแหละท่านพูดไปแล้วนะไม่ใช่อาตมาพูด ท่านบอกว่าจะตกแต่งร่างกายเหมือนผู้หญิงกะลีคณิกาวะวิภูสาอย่างคณิกาแปลว่าผู้หญิงแพทย์สยาหากินตามตอกตามซอกตามซอย หลังจากนั้นทำตนเหมือนกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่บริโภคอามิสอุบายเป็นอันมากทำให้คนหลงเชื่อหลอกลวงเป็นพยานโกงตามโรงตามศาลใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆอย่างนักเลงเที่ยวแสหาปัจจัยมีอาการอ้างเล่ห์เลียนแบบเรียบเคียงการปริกัปมีการเลี้ยงชีพเป็นเหตุ อุบายต่างๆเพื่อรวบรวมทรัพย์ไว้เป็นอันมากหลอกลวงโดยประการต่างๆเป็นผู้วิเศษทั้งหลายย่อมยังบริษัทให้บำเรอตน เพราะเหตุแห่งการงานมิให้บำรุงโดยธรรมเที่ยวแสดงธรรมตามถิ่นต่างๆหาเงินหาทองเพราะเหตุแห่งลาภมิใช่มุ่งประโยชน์ภิกษุเหล่านั้นทะเลาะวิวาทกันเพราะเหตุแห่งลาภสงฆ์เป็นผู้เหินห่างจากอริยสงฆ์เลี้ยงชีวิตด้วยการอาศัยลาภของผู้อื่น ไม่มีหิริไม่ละอายอย่างนั้นภิกษุบางพวกไม่ประพฤติตามสมณธรรมเสียเลยเพียงแต่เป็นคนโล้นคลุมร่างไว้ด้วยกาสาวพัสจิตใจไม่เป็นพระเป็นพระแต่ร่างกายใจยังไม่ได้บวช ปรารถนาแต่ความสรรเสริญถ่ายเดียว มุ่งต่อลาภสักการะเมื่อทำเป็นเครื่องทำลายมีประการต่างๆอยู่อย่างนี้การบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ คือหรือการรักษาธรรมที่ได้บรรลุแล้วไม่จะทำได้ง่ายเหมือนเมื่อพระศาสดายังพระทรงทรงพระชนมายุอยู่มุนีพึงตั้งสติเที่ยวไปในบ้านเหมือนบุรุษผู้ไม่ได้ใส่รองเท้า ตั้งสติเที่ยวไปในถิ่นที่มีน้ำฉะนั้น พระโยคีเมื่อระลึก ตามระลึกถึงวิปัสสนา ที่ปรารถนา ที่ปรารภมาแล้วในกาลก่อนๆเหมือนพระอรหันต์ทั้งหลายพระอริยเจ้าทั้งหลายได้กระทำมาไม่ทอดทิ้งวัดสำหรับภาวนาวิธีเหล่านั้น ถึงเวลานี้จะเป็นเวลาสุดท้ายภายหลังก็จะพึงบรรลุอมตะบทได้ เมื่อท่านกล่าวคำนี้จบ ท่านก็ตายปรินิพพาน ก่อนจะจบท่านก็เลยพูดคำนี้ขึ้นมายะท่ากันทะกะท่านัมหิเจเรยะอนุปาโนสติงอุปทเปตวาเอวังคาเมมุนีจเรสลิตวาปุพเกโยคีเตสังวัตตมนุสรัง กินจาปิปชิโมกาโลภุเสยยะอมตังปะทัง บอกว่าพึงตั้งสติไว้ให้มั่นคง เดินเข้าไปในหมู่บ้านในถ้ำกลางไหนก็ตาม จงมีสติเหมือนคนไม่ได้ใส่รองเท้าตั้งสติไว้เดินเข้าไปในป่าน้ำ ถ้าท่านทั้งหลายกระทำอย่างนี้ปรารภภาวนาพิธี เหมือน พระอริยเจ้าในสมัยโบราณได้กระทำไว้แล้วแม้บัดนี้จะเป็นเวลาสุดท้าย